นะมะอาอุนะโมพุทธายะนะพุทธายะนะมะอาอุ ขอให้พยานอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้า ด้วยเถิดสาธุสาธุ ผม YouTube ช่องนักบุญพเนจรเดินทางล่อนเล่พเนจรครับมาตามอัตยภาพคาถาที่สวดไปคือคาถาขอพรพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ขอพรพระคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านช่วยปกปักรักษาครับ เป็นความเชื่อของนักบุญพเนจรว่าคาถาบางคาถาจะสามารถสร้างศีลสติสมาธิได้คาถาบางคาถาจะสามารถป้องกันพยานอันตรายต่างๆได้ครับ ใครอยากลองเอาไปใช้ดูไปใช้ได้ครับสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนั่งสมาธิสักสิบห้านาทีตื่นเช้าขึ้นมาจิตใจของท่านจะแจ่มใสและปลอดโปร่งครับ เอาเป็นว่าก็เป็นความเชื่อของนักบุญพเนจรครับ ครับ วิเคราะห์วิจารณ์ข่าวประเด็นดังของสังคมนักบุญพเนจรจะเอามาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็เรื่องราวดีๆครับผมครับ ประเด็นดังที่เป็นประเด็นใหญ่ ที่เกิดขึ้นที่ทางภาคใต้ ก็สองคดีใหญ่ครับ ไม่ว่าจะเป็นคดีของ อ่า การอุ้ม เสี่ย สุรัตน์ครับผมอ่ะขออภัยครับการอุ้มเสี่ย สุชาติครับผม อ่าคดีนี้ก็จบลงไปโดยการเจ้าหน้าที่ไปควบคุมตัวบังฟิตนะครับมาโดยการเข้ามอบตัวอ่าสามพี่น้องเขาบังฟิตบังกิบหลีแล้วก็บังหนีอันนี้ก็ก่อคดีในการอุ้มเสี่ยสุชาตินะครับอ่าที่หนองทะเลจังหวัดกระบี่อะไรประมาณนี้ก็คดีนี้ปิดลงโดยการได้ตัวผู้ต้องหาทั้งหมดแล้วนะครับผมให้การรับสารภาพนะครับบังฟิต ครับอีกคดีหนึ่งที่เป็นคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นที่ จังหวัดสุราษฎร์นะครับผมอ่าก็เกิดที่ขึ้นที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีคดีใหญ่คดีนี้ยังตาม ตามจับตัว ผู้บงการมาเฟียแก๊งใหญ่ครับเสี่ยสุรัตน์นะครับผู้บงการอุ้มเสี่ยตุ้มนะครับหรือเสี่ยโกศล ตามตัวยังจับไม่ได้ครับนานเป็นเดือนแล้วอะไรประมาณนี้เอาเป็นว่าคดีนี้นะครับ มันมีการวางแผนเป็นขั้นตอนโดย เสี่ยสุรัตน์เนี่ยให้บุคคลในทีมมาเฟียของเขาเนี่ยชักชวนเสี่ยตุ้มหรือเสี่ยโกศลเนี่ยออกมาดื่มกินนะครับ ปมเนี่ยคาดว่าจะเป็นความขัดแย้งระหว่างตระกูลยางอ้นกับตระกูลเสวตสิน ของ ทั้งสองคนนะครับ ยางอ้นก็เป็นตระกูลของ เสี่ยโกศลนะครับเสวตสินนี่เป็นตระกูลของเสี่ยสุรัตน์มีความขัดแย้งการเมืองท้องถิ่นและก็การค้าอาหารทะเลสดกันอยู่นะครับของทั้งสองคนแล้วก็ จากไทม์ไลน์ข่าวเดิมเนี่ย เสี่ย สุรัตน์เนี่ยให้คนไปชักชวนเสี่ยโกศลเนี่ย ให้คนรู้จัก กับเสี่ยโกศลเนี่ย คือเป็นคนรู้จักกันทั้งหมดนะครับเสี่ยสุรัตน์ก็รู้จักกับเสี่ยโกศลแต่เป็นคู่ขัดแย้งกันทีนี้ก็ให้ไปชักชวน เสี่ย โกศลหรือเสี่ยตุ้มเนี่ยออกมานั่งดื่มกินนะครับ แล้วก็เกิดการอุ้มณวันนั้นระหว่างวันที่สองพฤษภาคมนะครับ แล้วก็อุ้มหายไป เอาไปฝัง ไว้ที่บ่อดินทีนึงแล้วพอมันมีข่าว ฝังร่างเสี่ยตุ้มไว้ที่บ่อดินพอมันเกิดข่าวขึ้นมาก็นำร่างเสี่ยตุ้มเปลี่ยนจุดนะครับ ไปทิ้งกลางทะเลทีนี้ไปทิ้งกลางทะเลทาง คนขับเรือแล้วก็ หนึ่งในทีมผู้ก่อเหตุหรือมือยิงนะครับนายแน็ก ก็ให้การรับสารภาพว่าเปลี่ยนจุด เปลี่ยนจุดทิ้งร่างเสี่ยโกศล ก็คือ เอาไปลงเรือแล้วก็ ทิ้งร่างเสี่ยโกศลตามทะเลกลางทะเลแต่ทีนี้ ครอบครัวเสี่ยโกศลคุณจินดาหลาและก็ทางเจ้าหน้าที่ ตำรวจเจ้าของคดีที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ นำทีมสัพพะกำลังออกค้นหาแต่ไม่พบร่างของเสี่ยโกศลครับผม อ่าไม่พบร่างของเสี่ยตุ้มนั่นแหละ ทีนี้เรียกง่ายๆว่าเสี่ยตุ้มแล้วกันครับคือพอไม่พบร่างเสี่ยตุ้มทำไงครับ เจ้าหน้าที่ก็ รวบรวมพยานหลักฐานที่มีอยู่นะครับ ก็ออกหมายจับไปทั้งหมดเจ็ดคนนะครับออกหมายจับไปทั้งหมดเจ็ดคนแล้วก็สืบต้นตอสืบไปสืบมาผู้เกี่ยวข้องนี่มีจำนวนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเอา รถเนี่ยขนร่างเสี่ยตุ้มตั้งแต่รอบแรกไปรถก็หลายคันนะครับ อ่ามีทั้งรถที่คันที่เกิดอุบัติเหตุนะครับและเอาไปซ่อมในอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีและมีทั้ง เรือที่ใช้ก่อเหตุและมีผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับ การค้าอาหารทะเลสดเข้ามาเกี่ยวข้องอีกหลายคนนะครับ ส่วน เจ้าของบ้านนะครับผู้ที่เกิดเหตุเนี่ย เจ้าของบ้านที่เกิดเหตุที่เสี่ยตุ้มไปนั่งดื่มกินนะครับ ลุงคนนี้จะเป็นพยานนะ จะเป็นพยานในคดี การอุ้มเสี่ยตุ้มนะครับ เพราะว่าน่าจะอยู่ในเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยคาดว่าอยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่ต้น ที่ ทีมเสี่ยสุรัตน์เนี่ยทีมมาเฟียทีมนี้ครับก่อเหตุกับเสี่ยตุ้มนะครับ แล้วทีนี้เอาเป็นว่าสืบสวนสอบสวนไปหาร่าง ในทะเลก็ไม่พบนะครับเสี่ยตุ้ม ไหนที่คาดการว่าไปเจออ่าไปเจอโครงกระดูกอ่าเป็นโครงกระดูกอ่าเป็นโครงกระดูกนะครับเป็นชิ้นส่วนกระดูก แต่ก็ไม่ใช่ ของเสี่ยตุ้มครับผมเอาเป็นว่าทีมมาเฟียชุดนี้ เป็นมาเฟียใหญ่ครับแก๊งใหญ่ในสุราษฎร์ธานีในอำเภอไชยานะครับก็จะมีผลประโยชน์เกี่ยวกับอาหารทะเลสดอะไรประมาณนี้นะครับจากไทม์ไลน์ข่าว คือเส้นทางหลบหนีเนี่ยทางเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนเนี่ย คาดว่าเส้นทางหลบหนีของ ผู้ต้องหาเนี่ย คือเป็นเส้นทางที่ออกเรือไปครับออกเรือไป ก็คือเส้นทางเรือเนี่ยมันค่อนข้างตามยากเพราะว่าในเขตนั้นมันเป็น คือคนลงเรือแล้วก็ออกหาปลาแล้วก็อาหารทะเลสดมาส่งอ่ามาส่งขาย มันก็มีเส้นทางทางเรือเนี่ยที่เดินทางไปแล้วมันจะ ตามรอยยากครับตามร่องรอยได้ยาก เอาเป็นว่าเสี่ยสุรัตน์อาจจะไปหลบ อยู่เกาะใดเกาะหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ หรือออกนอกพื้นที่ไปอยู่กับจังหวัดใกล้เคียงเพราะว่าระหว่างสุราษฎร์ธานีเนี่ยมันเป็นรอยต่อหลายจังหวัดนะครับคือการหลบหนีนี่มันง่าย เอาเป็นว่าเสี่ยสุรัตน์เองเนี่ย ก็ค่อนข้าง กว้างขวางนะครับในเขตสุราษฎร์ธานีมีคนรู้จักเพราะว่าทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ย เข้าไปตรวจสอบนะครับคนใกล้ชิดแล้วก็ทีมชุดอุ้มเสี่ยตุ้ม ไม่ว่าจะเป็นนายแน็กมือยิงแล้วก็ คนรู้จักแล้วก็คนที่ใช้เรือคนขับเรืออะไรต่างๆชุดทีมสืบสวนสอบสวนไปค้นพบอาวุธนะครับอาวุธสงครามเนี่ยจำนวนเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปหาพยานหลักฐานเขม่า ดินปืนที่ใช้ก่อเหตุในคดีของเสี่ยตุ้มครับ เอาเป็นว่า มือยิงก็ได้รับสารภาพแล้วก็ชี้จุด ในทะเลที่คาดว่านำร่างเสี่ยตุ้มมัดกับเสาปูนเนี่ย ไปทิ้งในทะเลแต่ก็ยังไม่พบร่างของเสี่ยตุ้มครับ ก็ เมียของเสี่ยตุ้มคุณจินดาหลาก็รู้สึกท้อใจนะครับท้อใจเพราะว่าตัวเธอเองก็ผวาผวาเพราะว่าอะไรครับคือที่บ้านของเสี่ยตุ้มเนี่ยที่เมียเขาอยู่นะครับ เอาเป็นว่าเขาค้าอาหารทะเลสดและรับซื้ออาหารทะเลแต่ตอนนี้เสี่ยตุ้มไม่อยู่ แถมโดนอุ้ม อุ้มไปนะครับ เหตุที่มันเกิดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้มีอิทธิพล ในท้องถิ่นนะครับแล้วก็ เป็นผู้กว้างขวาง ทีนี้ รถนะครับ เอาเป็นว่ามันจะมีรถที่ขับมาวนเวียน ที่บ้าน ของเสี่ยตุ้ม แต่คุณจินดาหลาเขาก็อยู่อ่าเขาก็อยู่กับ ลูกของเขาอะไรประมาณนี้นะครับ คือมีรถมาขับวนเวียน ตัวเขาเองก็คือบางทีมันก็มีรถ ของกลุ่มมาเฟีย กลุ่มนี้ครับ มันอาจจะมีคน ที่ อยู่ใต้อานัตของเสี่ยสุรัตน์เนี่ยอีกทีนึงมาขับรถไล่ตามรถนักข่าวอย่างนี้ครับเพื่อไม่ให้ทำข่าวเพื่อกดดันให้ออกจากพื้นที่นะครับอ่าเพื่อให้สืบคดียากขึ้นและทีนี้ มีรถขับมาวนเวียนที่ บ้านเสี่ยตุ้ม อ่ะคุณจินดาหลาก็ต้องผวาเป็นเรื่องปกติขับวนเวียนมาดูมาดูพฤติกรรมมาดูความเคลื่อนไหวแถมยังมีข้อความนะครับข้อความแปลกๆที่ส่งมาถึงคุณจินดาหลานะครับว่าเออ ไม่ต้องตามหาหรอก อ่าร่างเสี่ยตุ้มน่ะ อ่าคน ที่ก่อเหตุน่ะอยู่ใกล้ๆและซุ่มดูอยู่อ่าซุ่มเธอดูเธออยู่ อ่าเดี๋ยว ตำรวจก็จะจัดการเองแหละหรือจะจัดการตำรวจเองแหละอะไรประมาณนี้มันก็เป็นการ ส่งข้อความมาเชิงกดดันนะครับกดดันให้ทาง เมียของเสี่ยตุ้มเนี่ย ก็อยากจะออกจากพื้นที่ครับเพราะว่ากลุ่มมาเฟียเนี่ยหรือผู้มีอิทธิพลเนี่ยที่อยู่ในท้องที่เนี่ย กดดันให้ เมียของเสี่ยตุ้มคุณจินดาราเนี่ยอยู่อย่างไม่สุขละครับเอาเป็นว่าเมียของเสี่ยตุ้ม ก็ได้เข้าไปขอนะครับขอความช่วยเหลือจากกองปราบครับ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าไม่มั่นใจกับชุดสืบสวนสอบสวนของทีมสุราษฎร์อำเภอไชยาทีมสุราษฎร์นะครับแต่ก็เข้าไปขอความช่วยเหลือจากกองปราบ เอาเป็นว่าก็ไปก้มกราบกองปราบนะครับจากไทม์ไลน์ข่าวไปพร้อมกับ หมอปลาหรืออะไรยังไงหมอปลาก็บอกว่าคือกลุ่มอิทธิพลในพื้นที่เนี่ย มัน น่ากลัวอะไรประมาณนี้ ก็ ในเขตสุราษฎร์ก็ต้องเข้าใจด้วยครับว่า คือ การค้าอาหารทะเลสด หรือในท้องที่นั้นเนี่ยมันจะมีกลุ่มผู้มีอิทธิพลที่มีลงมีเรือและก็มีคนงานไม่ว่าจะเป็นคนงานชาวต่างด้าวหรือคนงานไทยที่อยู่กับเรือครับเวลาก่อเหตุแล้วมันลงเรือหนีไปได้คือลงเรือหนีไปแล้วก็ตามตัวยากอะไรประมาณนี้ก็เข้าใจว่าคนเรือครับ อ่าคนเรือ ใครที่ไปอยู่ในเรือเนี่ยก็ค่อนข้างจะก็รู้ดีอยู่แล้วอ่าประเด็นนี้นะครับส่วน ทางเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนเนี่ยก็ซุ่มนะครับซุ่มเงียบ เพื่อจะให้ ผู้ต้องหาปรากฏตัวเสี่ยสุรัตน์ผู้ต้องหาหัวหน้าบงบงการทีมมาเฟียเนี่ยปรากฏตัวครับ ก็ซุ่มหาเส้นทางหลบหนีอยู่ตอนนี้ อ่ากองปราบก็น่าจะส่งชุดสืบสวนมือดีแล้วครับ มือ คือคือมือพระการนะครับไม่ธรรมดา ก็คือส่งลงไปในพื้นที่ที่สุราษฎร์ธานีเพื่อ สืบหาพยานปากสำคัญพยานบุคคลนะครับที่จะตามตัวเส้นทางหลบหนีและชี้เป้าว่าเสี่ยสุรัตน์อยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อความมั่นใจของ คุณจินดาหลาทางเมียของเสี่ยตุ้มเพราะว่า เธอเองคุณจินดาหลาก็ได้เผยกับนักข่าวนะครับจากไทม์ไลน์ข่าวว่าไม่อยากจะอยู่ในพื้นที่เขตสุราษฎร์ธานีแล้วเพราะว่าเกรงกลัว อิทธิพลเพราะว่าอิทธิพลเขาใหญ่มาก ก็น่าจะมี คนมีสีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับแล้วก็เสี่ยสุรัตน์เองเนี่ยก็อาจจะไปหลบอยู่กับผู้มีอิทธิพลในเขตอื่นที่เขารู้จักและเป็นเพื่อนกันครับ ดังนั้นเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวน ก็ตามตัวจะยากหน่อยครับหรือไม่อีกเคสเคสหนึ่งก็เส้นทางหลบหนี ออกทางประเทศเพื่อนบ้านก็เป็นไปได้ครับก็ชุดสืบ ก็ลงพื้นที่แหละครับหาข่าว ก็น่าจะมี หน่วยงานสืบสวนสอบสวนน่าจะมีนะครับสายข่าวนะครับอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วแต่ทีนี้คาดว่าการจับกุมหรือเข้าไปสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากไอ้เรื่องนี้นะครับกับคดีของการอุ้มเสี่ยตุ้มโดยทีมวงการเนี่ยค่อนข้างเป็นกลุ่มใหญ่นะครับเป็นกลุ่มใหญ่เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ มันมีผู้เกี่ยวข้องที่มีเรือเข้ามาเกี่ยวหลายลำเรือไม่ใช่คันถูกๆนะครับ ที่เขตนั้นเรือ เป็นคันละเป็นหลักหลักหลายแสนหรือเป็นล้านก็มี แล้วทุกคนเนี่ยมีผลประโยชน์อ่ามีผลประโยชน์อยู่ใน การค้าอาหารทะเลสด แล้วทำไมจึงเข้าไปเกี่ยวข้องกับอุ้มคนคนเดียวเสี่ยตุ้มอ่าแล้วสุรัตน์เนี่ยเสี่ยสุรัตน์เนี่ยเป็นคนบงการเป็นหัวหน้าทีม นะครับมันจะต้องมีผลประโยชน์ทับซ้อนมากกว่านั้น แล้วก็เงินจำนวนมากเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ดังนั้น ผู้ลงมือก่อเหตุจึงได้กล้า กระทำเหตุการณ์นี้เป็นกลุ่มใหญ่นะครับ ทางเจ้าที่สืบสวนสอบสวนนะครับ ที่ สุราสุราษฎร์นะครับอำเภอไชยาเนี่ยก็นำสำนวนที่มีอยู่นะครับนำสำนวนนะครับ ก็ผู้กำกับเนี่ยเข้าไปหาคุณจิดาหลาเมียของเสี่ยตุ้มนะครับ นำสำนวนทั้งหมดที่เป็นการสืบสวนสอบสวนไปให้ดูเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับให้เกิดความมั่นใจ ว่าคดีนี้จะจบลงโดยที่นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับเจ็ดคนที่ออกหมายจับ ไปดำเนินคดีนะครับกับการอุ้มเสี่ยตุ้มเสี่ยค้าอาหารทะเลสด ในพื้นที่สุราษฎร์นี้นะครับผมเอาเป็นว่าเราก็ต้องเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ชุดกองปราบที่รับปากว่าจะลงไปดูแลนะครับคดีนี้ให้ เพราะว่าชุดกองปราบเนี่ยเขาน่าจะซุ่มสืบเงียบเกี่ยวกับเส้นทางการหลบหนีนะครับเส้นทางการหลบหนีว่าเสี่ยตุ้มเนี่ยไปอาศัยอยู่กับใครหรือเป้าหมายของเขาเนี่ยก่อนเขาจะจับเนี่ยเพราะว่าเป้าหมายเนี่ยก็กลัวว่า จะต่อสู้ขัดขวางการจับกุมครับเพราะว่าทุกคนที่ตามไปตรวจค้นนะครับ บุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ย มีอาวุธ มีอาวุธสงครามอยู่ทั้งนั้นเลยเอาเป็นว่า ชุดทีมมาเฟียกลุ่มนี้มาเฟียสุราษฎร์กลุ่มใหญ่นี้ จะโดน ควบคุมตัวได้หรือไม่นะครับโดยทีมชุดสืบสวน ของกองปราบเนี่ยจะลงไปสับผ้ากำลังกับทีมชุดสืบสวนของ อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์นะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับ ผู้ต้องหา หลายคนเนี่ย ก็ยังหลบหนีอยู่ แต่ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนนะครับโดยเฉพาะบุคคลสำคัญหัวหน้าทีมวงการมาเฟียเนี่ยเสี่ยสุรัตน์เนี่ย ค่อนข้างจะ กว้างขวางอะไรประมาณนี้นะครับแต่ ทางเจ้าที่ตำรวจเจ้าของคดีก็ อยากให้ เมียของเสี่ยสุรัตน์คุณจินดาราเนี่ย ได้เกิดความมั่นใจและตอนนี้ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยได้ส่ง เจ้าที่ตำรวจลงไปดูแลความปลอดภัยให้กับคุณจินดารานะครับ เพราะว่าคุณจินดาราเอ่ยปากว่าหากเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนคดีของเสี่ยตุ้มนี้เงียบไปและก็เจ้าหน้าที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ตัวเธออาจจะเกิด อันตรายแล้วเธอต้องย้ายออกจากพื้นที่กลับไปอยู่บ้านเดิมเธอที่นครสวรรค์ครับเอาเป็นว่าคดีของเสี่ยตุ้มจะจบลงยังไง เราลองมาตามกันดูครับ ว่าจะจบลงยังไง ทางเจ้าหน้าที่ จะปิดคดีได้โดยง่ายดายหรือจะต้องมีการ ต่อสู้ขัดขวางกัน ในคดีของเสี่ยตุ้มครับผม เอาเป็นว่า ก็ตามกันดูครับคดี มาเฟียใหญ่ สุราษฎร์อุ้มเสี่ยตุ้มครับผม ขอขอบคุณท่านที่กด subscribe กดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับ YouTube ช่องนักบุญพเนจรด้วยนะครับขอขอบคุณมากนะครับ นะโมพุทธายะสัสสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุ